ถ้าใกล้ๆหน่อยก็หายไปวัน2วันไกลๆก็2-3วันนะครับ แล้วแต่บางพื้นที่ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่ผ่านเข้ามานะครับ รวมทุนกันส่วนบ้านดำนั้นก็อย่างที่บอกครับผมเข็นครกขึ้นภูเขาจริงๆนะครับ เย็นนี้ว้าวุ่นกันแน่นอนจอมโวยวายของเรา สู้กันต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ร่วมพูดคุยทักทายกันนะครับผม ขอบคุณไปยังหัวใจรัวๆด้วยนะครับผม ยาวไปยาวไป หนุ่มใหญ่หนุ่มใหญ่ บางท่านอาจจะมองไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับผมว่าเป็นช้างเพศผู้นะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นช้างพังนะครับผม ตกมันแต่ละครั้งนี่ก็โอ้ว้าวุ่นกันเลยนะครับ6 ถึง 8 เดือนนะเชือกนี้ นานสุด8 เดือนนะครับผม ขอบคุณไปยังคุณแม่ด้วยนะครับผมที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันในบ้านดำนะฮะ ก็เปิด ไลฟ์เพื่อเปิดค่าการมองเห็นไปนะครับคุณแม่ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ว้าวุ่นแน่นอนดูจากลักษณะบ้านดำแล้วนะ ได้ว้าวุ่นกันอีกแน่นอน วันนี้ก็ขอบคุณไปยังคุณแม่ณัฐยานะครับผมคุณแม่ณัฐยานะครับเปิดร้านให้กับ เจ้าอ้วนนั่นเองนะครับผม ผ่านไปผ่านมาแวะป้อนอาหารให้กับเต้าอ้วนก็ได้ครับผม เครื่องในหมูก็มีเด้อจ้าเด้อ ยาวไปยาวไป ตาอ้วนหมดแล้วก็เอาเลย หมดเลยก็ว้าวุ่นเลย หมดเลยก็ว้าวุ่นกันเลย ยาวไปยาวไป โอ้ อะไรเนี่ยผมชาร์จแค่นี้บอกว่าอุณหภูมิคุณ เกินไปว่างั้น สู้กันต่อไปครับผมผ่านไปผ่านมาแวะป้อนอาหารให้กับเต้าอ้วนกันได้นะครับผมหรือว่าท่านใดที่เติมคะแนนเข้ามาแล้วแจ้งบอกกล่าวกันด้วยเด้อ ตรงไหนไม่ได้อ่านขอโทษขออภัยนะครับ กำลัง เช็คดูอยู่นะครับคอมเมนต์คอมอะไร ขอบคุณไปยังทุกท่านนะครับ มาแล้วมาแล้ว หญ้าใหม่ๆมาแล้วหญ้าใหม่ๆ เออ ตาโตเลยเนาะ ไม่เจอกัน 2 วันเนี่ย เออ กินไหมใบข้าว เออ เยอะไม่ได้ครับผม เดี๋ยว เยอะไม่ได้นะครับ ว้า <laughs> สู้ๆ นะครับ ขอบคุณครับผม รับยอดแล้วครับคุณแม่ ของใครอีกอะเนาะครับ ของคุณแม่เหรอครับผม ของคุณแม่อีกหรือครับผม ของคุณแม่อีกใช่ไหม รับยอดแล้วนะครับคุณแม่ ก็ <laughs> รอดูอยู่ฮะ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับผม ทั้งเปิดและก็ปิดนะครับผม ทั้งเปิดทั้งปิดเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ที่เมตตานะครับ ให้กับช้างตกงานนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม ผมออกไปออนทัวร์ สร้างบ้านให้เชือกนั้นเชือกนี้นะครับ แล้วก็ได้กลับมา ณ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง รับยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณแม่ ใช่ โอ้ สาธุ สาธุครับผม อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ กับคุณแม่ด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่เมตตานะครับ ให้กับเจ้าอ้วนนะครับผม เรียกเจ้าอ้วนนะครับมากกว่า